คนเกิดวันศุกร์เรื่องไหนดี เรื่องไหนเสีย เรามาฟังกันเลยค่ะ คนเกิดวันศุกร์จะมีดาวอังคารเป็นศรี และมีดาวราหูเป็นกาลีในพื้นดวง คนเกิดวันศุกร์จะเป็นคนที่มีระเบียบ ฉลาดรอบรู้ รักสวยรักงาม ละเมียดละไม มีรสนิยม มีความเก๋ในตัวเอง ชอบความสุนทรี เช่นดนตรี การแสดง ศิลปะแขนงต่างๆ มักจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดใจต่อผู้พบเห็น คนวันศุกร์มีดาวอังคารเป็นศรี ถ้าคุณนำมุมดีของดาวอังคารมาใช้ เช่นความมุ่งมั่น ความจริงจัง มีความคิดสร้างสรรค์ ความคล่องแคล่ว กระฉับกระเฉง จะยิ่งทำให้คนวันศุกร์ดูดี มีความโดดเด่นมากขึ้น ทำอะไรก็สำเร็จค่ะสำหรับดาวราหูที่เป็นกาลีในพื้นดวงของคนเกิดวันศุกร์หมายถึงการถูกหลอก ถูกโกง การล่อลวง การเสพติดต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องเงินทอง ดาวราหูจะมาก่อกวนคนวันศุกร์ในหลายรูปแบบ เช่นเสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย เครื่องสำอาง สินค้าฟุ่มเฟือย สถานที่ท่องเที่ยว โดยเฉพาะโปรโมชั่นต่างๆ ที่ทำให้คุณอดใจไม่ไหว ถ้าคุณควบคุมดาวราหูในจิตใจของคุณได้ คุณจะมีเงินทองเหลือใช้เหลือเก็บอีกเยอะเลยค่ะ คนวันศุกร์เป็นอย่างนี้กันบ้างไหมคะ คอมเมนต์มาคุยกันหน่อย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่ช่องณโหรา วาไรตี้ของคนดูดวง